ด่วน แรงงานเขมรอาจจะอยู่ในประเทศไทยไม่ได้แล้วจริงๆ ครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกะประมาณ 10 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ แรงงานเขมรเดือดร้อนแน่นอน 100% เพราะว่านายกรัฐมนตรีไทยท่านอนุทินเนี่ย มีการพูดถึงเรื่องแรงงานเขมร แรงงานเขมรที่ใบอนุญาตหมดอายุ จะไม่มีการต่อให้ 1 ปี โดยปกติแรงงานเขมรที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คือหมดอายุต้องมีการต่อปีต่อปี 2 ปีต่อ อันนี้จะไม่มีการต่อ หลังจากที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวานนี้ ขาขาดนะครับ หรือว่าข้อเท้าขาด โทษทีนะครับ แล้วอีกคนนึงก็ อีกนายหนึ่งก็หายใจไม่ออก ตอนนี้อาการก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับทุกท่าน ก็เลยเกิดทำให้ท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทยนี้เดือดนะครับ แสดงจุดยืนตอบโต้เขมร แล้วก็มีการทำหนังสือร้องเรียนไปด้วยนะครับ แจ้งให้เขมรทราบ ทีนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องแรงงานเขมรอยู่ในประเทศไทยทุกท่าน อยู่ช่วงในยุคของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร ตอนนั้นก็มีการตอบโต้ถือว่าหนักแล้วนะ แรงงานเขมร คนเขมรที่มาเที่ยวในประเทศไทยปกติพาสปอร์ตอยู่ได้ไม่เกิน 30 วัน ช่วงรัฐบาลแพทองธาร ชินวัตรเหลือแค่ 7 วัน ถือว่าหนักแล้วนะ หนักแล้วนะ พวกเขมรที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทยอาศัยพาสปอร์ตแบบผีน้อยเนี่ย อยู่ไม่ได้ จากนั้นมานะครับ มาเจอยุคอนุทินอีกครับ ไม่ต่อนะครับ อันนี้คือเขมรไม่มีทางไปแล้ว ผมว่าเหมาะสม สมควรนะครับ นี่ถือว่ายังน้อยไปนะ แลกกับทหาร แลกกับขาทหารไทย ที่ข้อเท้าขาดขาขาดที่ผ่านๆ มา 6-7 นายนะครับ สมควรเขมร คือไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศไทย เพราะผู้นำของเขมร ต้องไปโทษผู้นำเขมร อันนี้ฝากถึงชาวกัมพูชานะครับ ที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย ต้องไปโทษผู้นำตัวเอง ผู้นำตัวเองไม่มีสัจจะนะครับ ไม่มีสัจจะ ลงนามแล้ว มีการลงนามจะหยุดยิง ลงนามสันติภาพกันแล้วนะครับ ที่ประเทศมาเลเซีย แต่ในที่สุดก็มาลอบกัดทหารไทย อันนี้พูดตรงๆ นะว่าเป็นอะไรที่เชื่อถือได้ยากมากๆ นะครับ สำหรับเขมร คนไทยก็หมดความอดทน ทหารไทยก็หมดความอดทนกับเขมร ไม่รู้ว่าเขมรจะเอายังไงกันแน่นะครับ ทีนี้คือแรงงานเขมรมาตรการนี้ที่ท่านอนุทินจะไม่มีการต่อให้เนี่ย ผมว่าแรงงานเขมรอยู่ไม่ได้จริงๆ แล้วเขาบอกว่าจะมีการตรวจขัน จะมีการตรวจขันอย่างเข้มงวด ไม่ให้แรงงานเขมรทำงานที่ผิดกฎหมายอยู่ได้เลย เขมรจะไปทำงานที่ไหนครับ ทุกคนช่วยคอมเมนต์เข้ามา อยู่ในประเทศนี่ไม่พอแน่นอนครับ เศรษฐกิจเขมรไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น แรงงานเขมรก่อนที่จะมีปัญหากับไทยนะครับ หลายแสนคน ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งงานในเขมรเนี่ยไม่ถึง 300,000 แรงงาน 4-5 แสนขึ้น ถ้าจะไปทำงานที่เวียดนาม ค่าแรงก็ถูกนะครับ แล้วคนเวียดนามเขาก็ไม่รับแรงงานต่างชาติ เขาไม่นำเข้าแรงงานต่างชาติ เพราะคนในประเทศเขามัน100 กว่าล้านคน เขาไม่เอาแรงงานเขมรแน่นอนครับ เวียดนาม แม้กระทั่งคนเวียดนามนะครับ ได้หลายคนยังมาทำงานที่เมืองไทยนะครับ เขมรจะไปทำงานที่ลาวก็ไม่ได้ครับ ค่าแรงลาวถูกกว่าเขมรอีก คุณคิดว่าเขมรจะอยู่แบบไหนนับจากนี้ อันนี้คือเป็นมาตรการหนึ่งผมว่าเหมาะสมคือบีบให้ฮุนเซนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไม่ได้ เพราะถ้าประชาชนคนเขมรไม่มีงานทำหลายหมื่นหลายแสนคนเนี่ยอยู่ในประเทศตัวเองลำบากต้องลุกขึ้นมาโค่นล้มฮุนเซนอย่างแน่นอน อันนี้คือในความคิดของผมนะครับทุกท่านนะฮะ ทีนี้คือโอกาสที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีการกระทรวงแรงงานไทยนะครับ ที่มีการตกลงนะครับนำเข้าแรงงานจากประเทศไหนนะครับศรีลังกาถูกต้องไหมศรีลังกานำร่อง 10,000 คน แล้วก็มีประเทศอื่นๆที่จะตามมานะครับ อันนี้ผมชื่นชมนะครับ นายกไทยเนี่ยทำถูกแล้ว ถ้ายังไปอ่อนข้อให้เขมรไปเจรจาไปทำหนังสือแจ้งการเนี่ยคือมันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฮุนเซนมันก็แก่ใกล้ตุยอยู่แล้วหลงๆลืมๆนะครับถ้าไปพูดดีกับฮุนเซนมันก็จะได้ใจ มันก็จะบอกว่าอุ้ยนายกไทยเนี่ยไม่มีอำนาจเต็มไม่กล้าตัดสินใจนั่นนั่นนี่นี่ฮุนเซนมันก็ชอบโพสต์แบบนี้นะครับทำให้มันเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยถ้ามึงไม่ดีกับประเทศไทย ถ้ามึงไม่ดีกับคนไทยใส่ร้ายคนไทยคิดไม่ดีกับคนไทยเนี่ยต้องสั่งสอนให้เห็นว่ามึงไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศไทยนะครับทีนี้เรื่องสัญญานะครับ เรื่องสันติภาพนับจากนี้ไปก็ยกเลิกนะครับ ฉีกสันติภาพแล้วนะครับ ทุกคนที่มีการตกลงหยุดยิงต่างๆ นับจากนี้ไปต้องจับตามองนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชาอะไรจะเกิดขึ้น มาตรการไทยจะตอบโต้หนักกว่านี้หรือไม่ต้องจับตาไปที่ฝ่ายทหารไทย ว่าจะจัดการกัมพูชาหรือเขมรยังไงนะครับส่วนแรงงานเขมรแน่นอนนะครับ หลังจากทราบข่าวนี้แล้ว ก็ต้องเตรียมตัวเก็บกระเป๋า นะครับ บางคนนี่อีกเดือนหน้าก็ครบสัญญา นายจ้างไม่จ้างแน่นอนนะครับ ถ้านายกพูดขนาดนี้ ผู้ประกอบการต่างๆนะครับ นายจุงนายจ้างก็ต้องเริ่มหันไปมองแรงงานจากพม่า แรงงานจาก สปป.ลาว แรงงานจากศรีลังกา เอาง่ายๆ คือไม่เอาเขมรแล้ว ขอให้โชคดีนะครับ ยิ่งเป็นพวกเขมร บางคนที่ปากดี โอ้ ไม่มีประเทศไทยก็อยู่ได้ ปิดด่านไป 500 ปี ปิดด่านไป 100 ปีนะครับ จากนี้คือของจริง ที่ผ่านมาคือมาตรการไทย อันนี้ก็คือพูดตรงๆว่ายังไม่เด็ดขาดนะครับ นับจากนี้ไปก็จะรู้ว่าเขมรเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนนะครับ ฮุนเซนจะมีที่นั่ง จะมีที่ยืนหรือเปล่านะครับ เพราะฝ่ายค้านกัมพูชาในต่างประเทศเนี่ยเขาตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นสู้แล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชม แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ